สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญ ก็คลิปนี้ขอต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็คือผมเอาเหรียญซื้อเหรียญมานะครับ กะว่าจะตัดแล้วก็ลองลองหาเหรียญให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางดูนะครับ สักหนึ่งถุง พอดีคุยเรื่องเหรียญแบบ อ่า error coin แบบต่างๆนะครับ หลายเหรียญนะครับ เวลาก็เลยใช้เวลาไปเยอะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาต่อคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ดูกันเพลินๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าแนวทางการค้นหาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ช่วงพักเมื่อกี้นะครับ ไปได้เหรียญมาอีกนะครับ มีน้องๆบอกว่ามีเหรียญอันนี้มาอีกหนึ่งถุงนะครับ ก็พอดี มีลูกค้าสั่งไว้ด้วยนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่สิบนะครับ ก็คืออาจจะไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อย แต่ว่าบางคนเขาก็เริ่มเก็บกันนะครับ ก็ก็เลยสั่งผมไว้นะครับ นี่นะครับก็ได้มาอีกหนึ่งถุงนะครับ ก็เป็นเหรียญที่แนะนำให้เก็บก่อนละกันนะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อเป็นทางการ ก็คือซื้อตามออเดอร์นะครับ มีออเดอร์เข้ามาผมก็จะไปสั่งให้น้องเขา ส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้มาอีกถุงหนึ่งอ่ะร้อยเหรียญนะครับ ผมขายออกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่งห้าสิบนี่นะครับ ก็ตกเหรียญละ สิบสามบาทห้าสิบนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ นี่นะครับ ก็ <coughs> จบไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับที่ค้างอยู่คลิปที่แล้วนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อย อ่าผมได้ปีหกสี่มานะครับ <coughs> นี่นะครับ เดี๋ยวลองสักนิดนึงนะครับ อ่าดูกันเล่นๆนะครับว่า จะเจอหรือเปล่านะครับ หลายๆท่านที่ได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้ก็พอรู้แล้วนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาลองตัดถุงดูสักถุงนะครับ ตัดดูเล่นๆนะครับ ว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี มันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ ก็ปกติธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สภาพก็จะ วิ้งวิ้งสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างเหรียญสักหน่อย เหรียญที่จะเราจะมาตามหา คือเหรียญแปลกๆนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับพระเศียรตรงแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยนะครับ แต่ก็คือลองดูนะครับ ใส่ถุงมือไม่แน่ใจว่าจะถนัดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ ปกติเหรียญจะเป็นพระเศียรพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ การการสังเกตเราตั้งด้านเหรียญด้านหลังขึ้นนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญแบบโอกาสเจอมันน้อยมากนะครับ ที่จะเจอเหรียญหนึ่งบาท Error Coin พระเศียรตรงนะครับ แต่ผมมาแนะนำวิธีสังเกตก็แล้วกันนะครับ อันนี้ลองดูเล่นๆนะครับ เหรียญขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าเหรียญ เหรียญที่ได้มาชุดนี้ผมน่าจะเอาไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้ ซื้อของแลกเปลี่ยนนะครับ เหรียญสภาพสวยนะครับ นี่นะครับ เหมือนถ้าใครจะเก็บอ่ะ ผมแนะนำให้เก็บเป็นถุงนะครับ ถ้าเก็บเหมือนเหมือนกับ จะเก็บสะสมแบบปีละถุง ปีพศ ออกปีหกหนึ่งก็เก็บหนึ่งถุงหนึ่งร้อยเหรียญเก็บในถุงจะจะโอเคกว่านะครับ ยกเว้นเหรียญพิเศษ เหรียญพิเศษเราก็อาจจะส่งส่งไปเกรดแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนเหรียญเหรียญแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดฟลุกเจอเหรียญหายากแบบนี้นะครับ เนี่ยปั๊มด้านเดียวแบบนี้นะครับ ก็เอาไปส่งเกรดก็ได้นะครับ เพราะเก็บเก็บในตลับแบบนี้ก็คือจะจะยืดอายุการการแบบการเก็บรักษารักษาคุณภาพของเหรียญได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญใหม่ต้องใส่ถุงมือนะครับ แต่ก็คือผม ไม่ถนัดนะครับ เนี่ยใครมีเวลาว่างนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมาก่อนใช้ก็ลองหมุนดูนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ก็ <laughs> ตั้งใจจะจะมาหา คลิปที่แล้วนะครับ แต่ก็คือ <coughs> เวลาไม่ทันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ปีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมอาจจะจะจะรับซื้อ จะเน้นรับซื้อเหรียญพวก เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เพราะว่าอะไร <coughs> เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยเนี่ยมีโอกาสพบเจอได้จริงนะครับ เหมือนเหรียญแบบเนี้ยก็ผลิตมาเพื่อที่จะใช้หมุนเวียนนะครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสมีโอกาสที่จะพบเจอได้นะครับ เนี่ย มันมันถึงแม้ว่าโอกาสมันจะยากแต่ก็คืออยากให้ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้มามาตัดถุงให้ดูนะครับ ร้อยเหรียญก็คือแบบโอกาสเจอมันมันค่อนข้างจะยากนะครับ คนที่เจอ <coughs> ถือว่าโชคดีนะครับ แล้วก็แบบ อ่ายังไงอ่ะ เหรียญพระเศียรตรงแบบนี้ก็คือส่งมาขายผมเยอะแล้วนะครับ ส่งมา ส่งมาเยอะนะครับ ผมก็ขายออกไปเยอะ เพราะว่า มีลูกค้าสนใจเหรียญในแนวนี้นะครับ นี่นะครับ คุยไปหมุนไปนะครับ เนี่ยอยู่ว่างๆ <coughs> นั่งฟังเพลงหรือว่าอะไรที่บ้านนะครับ ลองลองหยิบเหรียญนะครับ หาเหรียญมาหมุนดูนะครับอ่าเผื่อเผื่อจะได้เจอแบบเหรียญแปลกหายากนะครับ นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญแล้ว แต่ว่า น่าจะไปครึ่งทางแล้วนะครับ คลิปนี้ ลองดูอะไรแปลกๆบ้างนะครับ วิธีการหาเหรียญนะครับ เนี่ยเราเราสังเกตดูนะครับ การพบเจอการค้นพบเนี่ยมันอยู่ที่เราสังเกตนะครับ ถ้าเรารู้เรามีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เราก็มีโอกาสพบเจอนะครับ <coughs> นี่นะครับ หมุนเล่นๆนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยมาหมุนให้ดูทำไมนะครับ อันนี้คือคือมาแนะนำนะครับ มาพูดคุย นี่นะครับ <laughs> ถ้าเจอนี่แบบโคตรฟุกเลยนะครับ เนี่ยถ้าเจอเจอเจอเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เหรียญอันนี้ก็คือผมตัดถุงนะครับ ตัดถุงเหรียญออกมาเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า อ่าจะเอาเหรียญพระเศียรตรงมายัดในถุงเพื่อว่าทำเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่นะครับ พระเศียรตรงปีหกสี่หายากนะครับ เหรียญพระเศียรตรงปีหกสี่นะครับ ถ้าเกิดสภาพสวยๆ อ่าเหรียญเกินพันแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เนี่ยดูแบบนี้นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เหรียญปกตินะครับ แบบนี้พระเศียรกลับคือเหรียญปกตินะครับ เนี่ยนะครับ โอกาสมันก็ก็ยากนะครับ แต่ก็คืออยากให้ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามีเวลาหรือว่า อ่าว่างจริงๆนะครับ <coughs> นี่ครับ ดูแบบนี้นะครับ การการสังเกตนะครับ ตั้งเหรียญด้านหลังขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครมีเหรียญพระเศียรตรงอยากจะขายนะครับ แนะนำให้ส่งเป็นคลิปสั้นๆมานะครับ เพื่อนๆส่งคลิปมาแบบนี้นะครับ จับเหรียญด้านหลังขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน หมุนแบบนี้นะครับ ใช้ไม้หมุนก็จะดีกว่านะครับ มันจะดูง่ายนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเป็น เป็นเป็นเป็นพระเศียรตรงนะครับ ส่งเป็นคลิปสั้นๆมานะครับ ถ้าส่งถ่ายรูปมามันแบบ มันดูไม่ออกนะครับ ถ่ายเป็นภาพนิ่งมานะครับ ต้องต้องต้องส่งเป็นคลิปวิดีโอมานะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้แกะจากถุงแล้วผมก็น่าจะจะเอาไปใช้นะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ผมจะเก็บเนี่ย ผมจะเก็บแบบเป็นถุงแบบนี้นะครับ ถ้าจะเก็บสะสมอ่ะ เน้นเน้นเก็บแบบนี้ดีกว่านะครับ อันนี้โดนสัมผัสลายนิ้วมือแล้วนะครับ อ่ะ อ่ะ <coughs> หายากนะครับ <laughs> หายากนะครับ เหรียญแต่ก็คือมันมีโอกาสพบเจออยู่นะครับ เนี่ย คนที่พบเจอนี่แบบ มีความพยายามแล้วก็โชคดีนะครับ พระเศียรตรงผม ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะเจอแบบ ที่เจอเองอ่ะก็คือเป็นเป็นเหรียญครุฑมากกว่านะครับเหรียญเหรียญหนึ่งบาทครุฑที่ผมรับซื้อโอกาสผ่านมือผมมาเยอะมากกว่าเหรียญหมุนเวียนนะครับผมเคยเจอครุฑ พระเศียรตรงพระเศียรเกือบตรงนะครับก็เหรียญพระเศียรตรงที่ผมเจอด้วยตัวเองเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยค่อยเอามารีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่า เหรียญแบบเนี้ยโอกาสผิดพลาดมันก็มีนะครับแต่ว่าเหมือนเหรียญหนึ่งบาทครุฑอ่ะ ดัดแปลงก็เยอะนะครับใครที่จะเก็บสะสมใครที่จะซื้อก็ต้องต้องเช็คให้ดีนะครับว่า อ่าเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับดูพ่อค้าด้วยนะครับว่า เขารับประกันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเหรียญไม่แท้สาสามารถส่งคืนได้หรือเปล่านะครับการซื้อขายต้องรอบคอบ นะครับต้องรอบคอบเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงแบบดัดแปลงผมก็เคยเจอนะครับหลายๆท่านที่ติดตามกันมานานน่าจะเคยดูคลิปของผมไปแล้วนะครับที่ผมเอาคลิปมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่แบบ ผ่าออกนะครับแล้วก็หมุนให้เป็นพระเศียรตรงนะครับอันนั้นก็คือเหรียญดัดแปลงนะครับ นี่นะครับก็หาไม่ง่ายนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็คือไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้คือพระเศียรตรงนะครับ <coughs> ปกตินะครับเหรียญปกติจะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ